สวัสดีครับผม ทริปนี้ผมมาอะไรนะ บ้าน ณ เล ดูแล้วมันก็เป็น เหมือนกับ ร้านคาเฟ่กาแฟครับผม แต่พอพอพอมาถึงปุ๊บ บรรยากาศดีครับผมไม่มีกาแฟครับ
Okay.
ไม่มีกาแฟมีแต่อาหารอาหารขายแล้วก็เป็นน้ำสมุนไพร
Yeah.
นั่ง กินน้ำสมุนไพรมองทะเลไป สบายสบายชิลๆบรรยากาศก็ดีอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็มีสะพานปลายื่นไปมีมีเรือประมงนะครับผมเรือประมงชาวบ้านออกหาปลา ออกหาปลาทุกวันครับผม แต่ช่วงนี้ก็ มีนกนางนวลเริ่มมีนกนางนวลให้เห็นแล้วครับ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศนึง ขำตรงที่ขำอยู่ตรงที่กาแฟไม่มีนะครับผม อยากจะกินกาแฟ แต่ไม่มีกาแฟ ตอนนี้ผมมาก็อยู่ที่ เวลา สี่โมงยี่สิบนาทีครับผม เป็นมุมสบายๆอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม ทางเข้าก็ ซอยอะไรนะอุ๊ยตกใจ <laughs> ตกใจ ซอยร้อยสี่สิบ ซอยร้อยสี่ซอยร้อยสี่สิบใช่ไหม อยู่เส้นอยู่เส้นบางปูสายเก่าครับผม อยู่เส้นบางปูสายเก่า เมื่อกี้เจอเมื่อกี้เจอกลุ่มวัยรุ่นตกใจนิดนึง กลุ่มวัยรุ่นโอ้โหทำเอาใจไม่ดีเลย ที่ไหนได้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นคุมซอยนี่เอง มาแล้วครับ เครื่องเครื่องดื่มที่สั่งเมื่อกี้นี่ครับมาแล้วครับผม ก็เป็นน้ำตะไคร้สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะครับ อืม รสชาติโอเคเลยครับผม ใช้ได้ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมเข้ามาก็คือซอย ซอย อ่าบางปูร้อยสิบสี่ครับผม ซอยบางปูร้อยสิบสี่ แต่ก็จะมีป้ายบอก เป็นระยะทางตามเสาไฟฟ้ามาได้เรื่อยๆครับผม มาถึงก็สุดริมทะเลพอดีครับ สุดริมทะเลพอดี มานั่งแดดร่มลมตกชิวๆดูเรือวิ่งเรือเรือชาวบ้านหาปลาวิ่งนะครับผม ดูนกโอเคอยู่ บรรยากาศก็ ถือว่าใช้ได้ผมก็จะชอบอีกระดับหนึ่งนะ แต่วันเสาร์อาทิตย์ ถือว่ามาคลายเครียดนะครับผม ดูทะเลดูพระอาทิตย์ แต่ดีหน่อย ตรงนี้ก็ หลังคาก็คือต้นไม้ครับผมน่าจะเป็นต้นลำพูนะผมว่า ลมลื่นดี ลมลื่นดีครับผม ถึงจะไม่มีลมนะครับ แดดก็ส่องลงมาไม่ถึง ผมชอบวิวโอเควิวใช้ได้แต่เจ้าถิ่นเยอะไปหน่อย มาอีกละเจ้าถิ่นมาอีกละ มาละสู้กับมันไม่ได้ ครับผมทริปนี้ทริปนี้ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้รอทริปหน้าใหม่ครับ